โฟม
โคมไฟ 30 ดำ2ชุดครับพร้อมหลอด
โฟม เอาธรรมดาเลย
เดี๋ยวนี้มีเป็นหลอด LED ด้วยนะครับผมก็เพิ่งรู้ เคยใช้แต่รุ่นโบราณ รุ่นหลอดเขาเรียกหลอดไส้ฮะเอ้ยหลอดอะไรไม่รู้อันเก่าเขาเรียกหลอดอะไรพี่
หลอดนีออน
นีออนธรรมดา อันนี้เขาบอกถอด starter ออกได้เลย เป็นตัวใหม่แล้ว เรายังนักเลี้ยงปลารุ่นโบราณ <laughs> รุ่นเก่า ใช้หลอดนีออน หลอดมันใหญ่กว่าหลอดนีออนเนาะ
ใกล้เคียง
โอ้เหมือนจะสว่างกว่าด้วยนี่ น่าจะสว่างกว่า ประหยัดไฟกว่าแล้วก็สว่างกว่า
มันเป็นอะไร
<laughs>
มันเป็นอะไร
อ๋อมันกระพริบอยู่ ติดติดดับดับ ติดแล้ว
ตรงล็อกแล้วมั้ง
ตรงล็อกแล้ว
เป็นที่สาย ไฟ
เป็นที่สายอะพี่
น่าจะเป็นที่ขั้วมัน
ตรงนั้นน่ะเห็นพี่โดนปุ๊บก็ดับเลย
น่าจะใช่นะ
เรียบร้อยโคมไฟเพื่อปลาหมอสี
มาหนูก็ใส่แล้ว
ลงทุนไปเยอะ นี่นะครับไฟที่ไปซื้อมาได้ทดลองใส่แล้วทั้งหมด3ตู้นะครับ ใส่ไปกับกัมฟาพี่เปิ้ลที่ได้ให้มา3ตัวที่ผมไปซื้อที่ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ไฟ ก็โอเคสวยดีเลยนะครับเห็นปลาเด่นชัดเจน แต่ทีนี้ไฟที่ผมซื้อมาที่หลอดที่พี่เขาแนะนำผมมาลองใส่แล้วมันสว่างเกินไปนะครับทำให้ปลาตัวซีดเป็นสีขาวเลย ไม่เห็นเนื้อแดงอะครับไฟมันแรงเกินไปผมเลยต้องเปลี่ยนเป็นรุ่นเก่า ใช้หลอดเขาเรียกอะไรหลอดนีออนเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนกลับมาใช้นีออนยี่ห้อผมจำชื่อไม่ได้เมจิหรือเปล่าน่าจะนะน่าจะยี่ห้อนี้ กลับมาใช้หลอดเดิมเพราะว่ามันไม่เห็นสีแดงเลยครับสีแดงหายไปหมดเลย เนี่ยสีแดงที่เราเห็นเนี่ยจะไม่เห็นเลยกลายเป็นขาวๆซีดๆไปหมดเลย ไฟเขาแรงเกินไปนะครับสำหรับหลอดไฟใหม่ผมมากลับมาใช้รุ่นเดิม ส่วนปลาก็ยุบนะครับแถมจุดขาว กินอีกจากหัวดันๆหน่อยก็อากาศหนาวที่ผ่านมาเนี่ยจุดขาวยังอยู่เลย ผมก็ใส่ยาแล้วแหละดีขึ้นแล้วตอนแรกเป็นเยอะกว่านี้นะครับตัวนี้ก็ยุบหมดเลยยกเว้นตัวนี้ไม่ยุบ เท่าไหร่ <laughs> ยุบนิดนึง แต่เขาก็ยังคึกดีเขาไม่เป็นจุดขาวอยู่ตัวเดียวนะครับ สภาพปลาก็ประมาณนี้ ไม่ใช่ปลาเกตเนาะ ไว้ขยับขยายอีกที แต่มุกก็สวยดีนะครับ สำหรับชุดไฟก็ประมาณนี้นะครับที่ผมไปซื้อมา ก็ ประสบการณ์ก็คือไฟตัวใหม่ผมว่าใช้กับปลาแดงไม่ดีนะครับ ความแดงไม่มีเลยสีซีดหายไปหมดเลย ต้องใช้กลับมาใช้หลอดไฟตัวเดิมส่วนโคมปกติดีครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าใครจำได้ปลาที่ผมซื้อมา150ผมเก็บไว้1ตัว ตัวนี้ เอาหัวไปชนกระจกเป็นรอยอีก ตัวนี้ก็ ถ้าไม่ใส่ไฟ ถ้าไปใส่ไฟตัวใหม่อ่ะนั่นก็สีแดงไม่มีเลยกลายเป็นปลาเนื้อขาวไปเลย พอเปลี่ยนเป็นหลอดไฟตัวนี้ก็โอเคเห็นเนื้อแดง ชุด150มาเก็บตัวนี้ไว้นะครับเผื่อเลี้ยงเล่นไว้เผื่อได้เป็นพ่อพันธุ์ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดไฟอันนี้โคม36นิ้ว ตัวหลอดถ้าให้ผมแนะนำนะอันนี้ส่วนตัวนะผมว่าใช้หลอดรุ่นเดิมนะครับเรื่องสีจะดีกว่าหลอดรุ่นใหม่ รุ่นใหม่สว่างมากกว่าก็จริงนะครับแต่ปลาสีเพี้ยนหมดเลย โอเคสำหรับ flower แล้วก็กำฟ้า แต่ไฟตัวเก่าไฟตัวเก่าจะไม่สว่างนะครับไม่สว่างมากเท่าไฟตัวใหม่นะครับตัวหลอดนะ แต่ผมว่าก็พอดูได้อะแถมปลายสีสวยกว่าด้วย เสียดายตัวนี้หัวยุบไปเลย ก็ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับไฟเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยติดไฟแล้วกันเนาะ พอดีตอนเดินไฟผมไม่ ได้ถ่ายไว้ด้วย รีบทำมาทำเมื่อคืน ผมก็เดินไฟแบบง่ายๆนะครับเป็นปลั๊กเสียบเอา นี่นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ